สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHaUpdateนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ มีการรายงานข่าวว่าธนาคารกลางจีนนั้นประกาศคงดอกเบี้ย LPR ระยะ 1 ปีและระยะเวลา 5 ปีรักษาเสถียรภาพค่าเงินหยวนนะครับช่วงสงครามการค้ากับสหรัฐอเมริกานั้นกำลังดุเดือดนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าจีนนั้นยังคงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้หลักหรือว่า LPR ไว้ที่ระดับเดิมโดยอัตราดอกเบี้ย LPR ระยะ 1 ปีจะอยู่ที่ 3.1% และระยะเวลา 5 ปีจะอยู่ที่ 3.6% เนื่องจากว่าธนาคารกลางของจีนต้องการรักษาเสถียรภาพของค่าเงินหยวนท่ามกลางสถานการณ์ความตึงเครียดทางการค้ากับสหรัฐอเมริกายิ่งไปกว่านั้นการตัดสินใจครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่จีนนั้นเพิ่งประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในเดือนเมษายนนะครับซึ่งเป็นตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาสแรกแสดงให้เห็นถึงการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศหรือว่า GDP ในไตรมาสแรกสูงถึง 5.4% เมื่อเทียบกับปี 2567 ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ดีเกินกว่าที่หลายฝ่ายนั้นคาดการณ์กันเอาไว้สำหรับอัตราดอกเบี้ย LPR ระยะ 1 ปีมีความสำคัญต่อการกู้ยืมเงินของบริษัทและประชาชนส่วนใหญ่ในประเทศจีนส่วนอัตราดอกเบี้ย LPR ระยะ 5 ปีถูกใช้เป็นมาตรฐานอ้างอิงสำหรับอัตราดอกเบี้ยของการกู้ซื้อบ้านซึ่งธนาคารกลางของจีนได้ตรึงอัตราดอกเบี้ย LPR ทั้ง2ประเภทเอาไว้เท่าเดิมตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 2567 ที่ผ่านมาหลังจากที่มีการประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยทำให้ค่าเงินหยวนในประเทศจีนทรงตัวอยู่ที่ประมาณ 7.2995 หยวนต่อดอลลาร์ในขณะที่ค่าเงินหยวนที่ซื้อขายกันในต่างประเทศก็แข็งค่าขึ้นเล็กน้อยมาอยู่ที่ 7.2962 หยวนต่อดอลลาร์สหรัฐ การที่จีนตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนั้นสอดคล้องกับการสำรวจความคิดเห็นของนักเศรษฐศาสตร์ผู้สื่อข่าวนั้นเนี่ยบอกว่า 87% ของผู้ตอบแบบสอบถามคาดการเอาไว้ว่าธนาคารกลางของจีนจะไม่เปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ ในขณะที่ธนาคาร ING ของเนเธอร์แลนด์ก็มองว่าอัตราดอกเบี้ยหรือว่าอัตราเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำและแรงกดดันจากภายนอกประเทศที่รุนแรงขึ้นท่ามกลางความเสี่ยงที่จะถูกสหรัฐขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากจีนอีกเป็นเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมจีนนั้นจึงควรผ่อนคลายนโยบายการเงินแต่การที่จีนให้ความสำคัญกับการรักษาเสถียรภาพของค่าเงินหยวนอาจเป็นปัจจัยที่ทำให้ธนาคารกลางของจีนนั้นตัดสินใจรอจนกว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงเสียก่อน ในปัจจุบันนั้นสหรัฐอเมริกากำหนดภาษีนำเข้าสินค้าจากจีนสูงถึง 245% ในขณะที่จีนเองนั้นกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐสูงถึง 125% แม้ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือว่า GDP จะออกมาเป็นที่น่าพอใจแต่ราคาสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคซื้อในประเทศนั้นยังคงอยู่ในภาวะเงินฝืดโดยดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับในเดือนมีนาคม 2568 แสดงให้เห็นว่าราคาสินค้าลดลง 0.1% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2567 นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวนะครับที่น่าสนใจที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสงครามการค้าระหว่างทางด้านสหรัฐกับจีนในเวลานี้จึงนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารทั่วทุกมุมโลกมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้ครับ